ค่ะคุณ FC ขานะคะ ค่ะ มีความสุขอะได้พูดถึงลูกแล้วมีความสุขนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ ใจก็อุ้ยคิดถึงนะคะเนาะอยากไปค่ะ สดชื่นนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะ คุณซันนี่บอกว่าแอดย่าอายุเท่าไหร่นะคะแอดย่าเพิ่ง60ย่าง62นะคะเนาะค่ะมีความสุขเสมอนะคะสำหรับแอดย่านะคะแอดย่าไม่เคยมีความทุกข์ ชีวิตแอดย่าเป็นคนที่มีความสุขนะคะเขาเรียกว่าคิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะ คนไหนคิดดีสิ่งดีๆก็ตามมา ยิ่งการเป็นผู้ให้และแบ่งปันนะคะ เราให้นะคะ เราก็ยิ่งได้คืนนะคะ เราก็ยิ่งได้คืนนะคะ ขอบคุณพี่ลงมากเลยนะคะ ส่งคลิปมาให้แล้วนะคะ <laughs> ยิ่งเราให้นะคะ ยิ่งให้เราก็ยิ่งได้คืนมานะคะ คนเราเนาะอะไรนักหนานะคะ เรื่องจริงนะคะเนาะเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ เรื่องลิเพลงนะคะแอดย่าก็ได้ยินพ่อพ่อแม่แม่บอกว่าเดี๋ยวช่วยกันเก็บเงินซื้อลิให้หนูนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้หนูแอดย่าว่าเอ๊ะเขามีลิขสิทธิ์แอดย่าไม่รู้เนาะนะคะ สิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้เราเป็นคนบ้านๆนะคะ คุณ FC นะคะ คนบ้านๆเราก็จะไม่รู้เรื่องพวกนี้นะคะ จริงๆแล้วมันมีลิจริง ๆ ค่ะ คุณ FC จ๋านะคะ มันมีลิจริง ๆนะคะ ค่ะ ค่ะคุณนะคะสมบัติสวัสดีค่ะ ต้องขอบคุณย่าพูดได้ดีมาก ค่ะรักต้นข้าวด้วยกันแล้วใช่ค่ะ <laughs> จริงๆนะคะคุณ FC เรารักเนาะเรารักแล้วอะรักแล้วแล้วเราก็รักเลยนะคะ <laughs> รักแบบไม่มีเหตุผลนะคะ รักแบบไม่มีเหตุผลนะคะ ไม่มีคำเหตุผลว่าเรารักเพราะสิ่งใดนะคะ แต่เรารู้ว่านะคะเรามีความสุขอะลูกแอดย่าจนไม่ห้ามแอดย่าแล้วนะคะ <laughs> จนไม่ห้ามแล้วนะคะ บอกลูกบอกว่าเมื่อคืนนะ ไปอยู่กับลูกคนโตแอดย่านะเจ้านายแอดย่าแล้วแอดย่าชอบพูดว่าเจ้านายแอดย่ามีเจ้านายสองคนนะ มีเจ้านายคนโตแล้วมีเจ้านายคนเล็กค่ะ คุณแสงตะวันสวัสดีค่ะแอดย่าสวัสดีเจ้านะคะ <laughs> แอดย่าจะลงไปกลางเดือนนะคะย่าหาเงินซื้อนี่กันนะคะ หาเงินค่าเดินทางนะคะ แล้วก็ หาเงินค่ารถค่าน้ำมันนะคะ บ้านแอดย่าไกลนะคะเนาะแต่แอดย่าจะลงไปนะคะ เรารักเขาแล้วอะค่ะ รักเขาแล้วนะคะ แอดย่าก็จะมาอยู่บ้านมาหาเงินอย่างเงี้ยแหละค่ะได้ตังก็ลงไปนะคะมันไกลนะคะคุณ FC 100 กว่าโลนะคะคุณแสงเดือนสวัสดีแอดย่าสวัสดีจ้านะคะ วันนี้ขอให้ลูกสาวนะคะสอบผ่านทุกวิชาได้ A เด้อจากคุณ FC ให้หนูได้ A ทุกวิชา เดี๋ยวจะลงคลิปนะคะลงคลิป เดี๋ยวจะลงคลิปพี่ลงสั้นไปหน่อยนะคะยาวๆหน่อยค่ะเมื่อคืนคอนเสิร์ตหาน้องสนุกมากใช่ค่ะคุณแสงตะวันสนุกมากพี่ลงส่งยาวๆสิพี่ลงส่งมาสั้นนิดเดียวนะคะ พี่ลงส่งมาสั้นพี่ลงไม่ส่งยาวๆนะคะโดนหนูแซวนะเมื่อคืนนะคะ พี่ลงส่งมายาวๆสิคะ ค่ะ ดูหนูจนนะคะหลายรอบเลยค่ะแอนย่าใช่ค่ะ สนุกอ่ะนะคะหนูทำอะไรเราก็ชอบไปหมดอ่ะชอบทุกอันนะคะ ชอบทุกอันเลยนะคะ พี่ลงจนเจ็บขาหมดเลยวันนั้น โอ้ยนะคะ สนุกมากนะคะ พี่ลงส่งมาอีกมีกี่คลิปน้องวันนะคะส่งมาอีกส่งมาอีกนะคะ น่ารักมากนะคะ พี่ชินก็เต้นนะคะยังไม่ถ่ายให้พี่ชินบ้างนะคะ พี่ชูชินก็เต้นนะวันนั้นนะคะเราลืมแก่เลยนะเราไปกับหนูเราลืมแก่เลยนะคะลืมอายุเลยแอดย่ายังลืมอายุเลยนะคะ น้องร้อง ไม่จบเพลงแหล่ครับเมื่อคืนใช่ไหมแอดย่าค่ะหัวเราะค่ะใช่ค่ะไม่ลงมีหลายคลิปไม่ส่งมานะคะ แอดย่าเป็นน้ำหูน้ำตาหัวเราะพี่ลงนะคะเดี๋ยวจะลงคลิปพี่ลงส่งมาอีกนะคะ น่ารักมากนะคะ ค่ะ อะไรนะคะน้องเพลงนอนอะไรนะนอนจะแล้วอะไรนะคะน้องเพลงนะคะ น้องเพลงพิมพ์อะไรพิมพ์ให้สุดนะน้องเพลงนะคะ <laughs> โอ้ยน่ารักนะคะ เดี๋ยวแอดย่านะคะไอ้ย่านี่ไปอีกอย่างนี่แอดย่าเล่นตะโกนนะคะ ตะโกนร้องเพลงนะคะ แล้วก็ร้องแข่งกับดนตรีอะค่ะ ร้องนะคะ จนเสียงหายวันจะมาเสียงไม่มีนะ ยังไม่พอโดนผลนะคะ โดนผลนะคะ ทานข้าวยังนะคะ ทานตอนเช้าค่ะ ทานมื้อเดียวอยู่นะคะ ทานแล้วจ้ะ <laughs> ก็คือนะคะแอดย่าร้องเพลงนะคะ ร้องจนนะคะ ร้องจนแบบเสียงหายนะคะ <laughs> ร้องเพลงนะคะ ร้องนะคะ สนุกนะคะ ร้องจนแบบโหนนะคะ คุณ FC <laughs> ร้องเพลงนะคะ คนเห็นแก่ตัวยังไงมันก็มีเนาะคนเรามันเห็นแก่ตัวนะคะ คนเห็นแก่ตัวนะคะเนาะมันมีที่ไหนนะคะ แต่ไม่เจริญนะคะ มีทุกที่นะคะ น้องเป็นคนจิตใจที่ดีงามนะคะ ลูกสาวเรานะคะ ลูกสาวเรานะคะเขาเป็นคนมีจิตใจดีงามนะคะเขาน่ะเป็นคนแบบรักคนอื่นนะคะ ค่ะคุณ FC ขานะคะ จริงๆ คนที่เห็นแก่ตัวไม่มีวันเจริญนะคะ คนที่เห็นแก่ตัวนะคะ อันนี้แอดย่าเห็นมาแต่แอดย่าเป็นเด็กนะ คนที่เห็นแก่ตัวไม่เห็นได้ดีสักคนนะคะ เห็นแก่ตัวนะคะ อย่างเรานี่มีความสุขนะคะ มีเงินไม่มากแต่เรามีความสุขนะคะ ซึ่งต่างกับคนนะคะ ที่แบบ แบบว่าทำตัวนะคะ เหมือนมีความสุขอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเขาอะเป็นคนเกิดมามีกรรมนะคะ คนเกิดมามีกรรมจะไม่มีความสุข